วันนี้วันที่เจ็ดนะคะ สายพามาลงพื้นที่นะคะ แปลงของ คุณสวรักษ์นะคะชิวที่อำเภอ กาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้มาประเมินพื้นที่ให้กับลูกค้าก่อนแล้วก็วันนี้จะมีการวัดค่าดินให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปในสวนเลยนะคะ ระหว่างทางก็คือเจอปาล์มที่สุกแล้วด้วยนะคะ เนื่องจากว่าคุณตัดยังไม่ว่างแล้วก็รอให้เขามาตัดให้แล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดค่าดินให้เขาเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าดินเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็วัดค่าดินได้แล้วนะคะ เพราะว่าแปลงนี้นะคะเจ้าของดูแลดีมากเลย โดยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ก็คือขี้ไก่แล้วก็ขี้วัวนะคะ
ได้ยัง ได้ไหม ได้แล้วค่ะ ไปพื้นที่เหรอ
ดินดีพร้อมใส่ปุ๋ย
แล้วก็ดินดีว่า
เออดิน พอไปแต่งกันใส่ขี้วัวใช่ไหมปัญหา และด้วยว่าที่ปาล์มแปลงนี้ถูกดูแลมาอย่างดีนะคะทรายก็เลยแนะนำให้ใช้สูตรซองได้เลยค่ะ เพื่อที่จะ เพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้กับทลายนะคะ แล้วก็ตอนต่อไปนะคะ เราค่อยมาติดตามกันว่าหลังจากที่ใส่ปาล์มดีไปแล้วเนี่ย ผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ